โรคและแมลงศัตรูพืชที่สำคัญของการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว โรคที่ติดไปกับเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวและส่งผลกระทบต่อคุณภาพและผลผลิต โรคเน่าดำ สาเหตุเกิดจากเชื้อรามาโคโพมินาพาซิโอลินา ความสำคัญและลักษณะอาการ อาการผิดปกติบริเวณใบ ทำให้ใบมีสีเหลืองขีด โดยอาการใบเหลืองจะแสดงที่ใบที่อยู่ด้านล่างก่อน แล้วลุกลามสู่ใบที่อยู่ด้านบน เมื่อเป็นรุนแรงมากขึ้น ทำให้ใบเหี่ยวและแห้งเป็นสีน้ำตาล โดยที่ใบจะไม่หลุดร่วงไป แต่ยังคงติดค้างต้นอยู่ ส่วนอาการผิดปกติบริเวณราก ทำให้รากเน่า มีสีดำ ซึ่งเป็นอาการที่สำคัญมาก หากถอนทั้งลำต้นของถั่วเขียวขึ้นมา รากจะมีสีดำ เปลือกหุ้มรากและโคนต้นที่ติดกับพื้นดิน มีลักษณะเปื่อยยุ่น เปลือกสามารถลอกออกได้ง่าย และพบเม็ดสโคโลเตียขนาดเล็กๆ มีสีดำ คล้ายผงถ่านเกาะบริเวณรากเป็นจำนวนมาก ความเสียหายด้านผลผลิต ทำให้เมล็ดลีบและไม่สมบูรณ์ ความเสียหายด้านคุณภาพ เชื้อสาเหตุโรคเน่าดำที่ติดไปกับเมล็ด ทำให้ความงอกลดลง รากและลำต้นสีดำ ต้นอ่อนไม่สมบูรณ์ มีลักษณะหงิกงอ นอกจากนี้ โรคนี้ยังเป็นโรคที่มีการถ่ายทอดเชื้อผ่านทางเมล็ดพันธุ์ เชื้อสามารถอยู่ข้ามฤดูในเศษซากพืช หรือในดินได้มากกว่าหนึ่งปี โรคแอนแทรคโนส เกิดจากเชื้อราคอเลโตทริคัม ทันทาคัม ความสำคัญและลักษณะอาการ ทำความเสียหายแก่ใบและลำต้นของถั่วเขียว พบได้ในทุกระยะการเจริญเติบโต โดยเฉพาะระยะออกดอกและติดฝักอ่อน แสดงอาการผิดปกติบนใบ มีลักษณะเป็นแผลสีน้ำตาลค่อนข้างกลม และเปลี่ยนเป็นอาการคล้ายวงพระจันทร์ครึ่งซีกตรงกลางแผล ถ้าเป็นรุนแรง รอยแผลนี้จะขยายใหญ่ขึ้นและชนกัน ทำให้ใบขาดหายไปเกือบทั้งใบ เชื้อ ทำให้ถั่วเขียวได้รับความเสียหายทั้งทางด้านผลผลิตและคุณภาพ ด้านผลผลิต ทำให้ผลผลิตลดลงค่อนข้างมาก ถั่วเขียวสร้างดอกได้น้อยลง ติดฝักและเมล็ดน้อย ด้านคุณภาพ ทำให้เมล็ดมีขนาดเล็กกว่าต้นปกติ และเมล็ดมีแผลสีดำหรือสีน้ำตาล ไม่สามารถนำมาเพาะปลูกได้ โรคนี้ระบาดในช่วงปลายฤดูฝนมากกว่าช่วงต้นฤดูฝน โรคไวรัสใบด่างเหลือง ความสำคัญและลักษณะอาการ โรคไวรัสใบด่างเหลือง ทำความเสียหายให้กับถั่วเขียวอย่างกว้างขวาง มีแมลงหวี่ขาวเป็นแมลงพาหะ ทำความเสียหายให้แก่ถั่วเขียวในทุกระยะการเจริญเติบโต ตั้งแต่ระยะงอกไปจนถึงระยะออกดอก อาการที่สำคัญของโรคนี้ คืออาการผิดปกติบนใบ ที่ใบมีสีเหลืองขีด และเกิดพร้อมๆกับใบยอดที่แตกออกใหม่ อาการผิดปกติเป็นสองระยะ คือ ระยะแรก ใบปรากฏเป็นจุดเล็กๆ สีเหลือง กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ทำให้ใบมีสีเหลืองปนเขียว ระยะที่สอง อาการใบจุดเหลืองขยายเป็นแผลใหญ่ และเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งใบ หากระบาดในระยะติดฝัก ทำให้ฝักมีสีเหลือง ฝักมีลักษณะคดงอขึ้นด้านบน และมีขนาดเล็กกว่าปกติ ฝักที่เป็นโรคจะไม่ติดเมล็ด หรือถ้าติดเมล็ดจะทำให้เมล็ดลีบ การป้องกันกำจัด หลีกเลี่ยงการปลูกถั่วเขียวในบริเวณที่มีการระบาดของโรค ถ้าจำเป็นให้ถอนต้นที่เป็นโรคเผาทำลาย เว้นระยะ สองถึงสาม เดือนจึงค่อยปลูกใหม่ กำจัดพืชอาศัยทั้งในและนอกแปลงปลูก เช่น พืชตระกูลถั่วและวัชพืชต่างๆ หมั่นตรวจสอบแปลง ถ้าพบต้นที่แสดงอาการเป็นโรคให้ถอนทำลาย หรือเผาทิ้งทันที เพื่อกำจัดแหล่งสะสมของไวรัส ไม่ควรปลูกถั่วเขียวในแปลงที่เป็นโรคทันที หลังจากไถกลบแล้ว พ่นสารกำจัดแมลง เมื่อพบการระบาดของแมลงหวี่ขาว เช่น อะมิดาโคลพริด สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือไตรอะโซฟอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยพ่นสารฆ่าแมลงใต้ใบ เมื่อพบแมลงหวี่ขาวระบาด พ่น สองถึงสาม ครั้ง ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน โรคที่พบในแปลง และส่งผลกระทบต่อผลผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว โรคใบจุดสีน้ำตาล สาเหตุเกิดจากเชื้อรา เซอร์โคสปอรา แคนเนสเซนส์ เอลลิส แอนด์ มาร์ติน ความสำคัญและลักษณะอาการ เป็นโรคที่พบระบาดโดยทั่วไปในแหล่งปลูกถั่วเขียว และระบาดได้กับถั่วเขียวในทุกระยะการเจริญเติบโต ตั้งแต่ระยะงอก ออกดอก ติดฝัก และสุกแก่ แต่ระยะที่ปรากฏอาการค่อนข้างรุนแรง มีสองระยะ คือ ระยะติดฝัก และระยะสุกแก่ มีผลทำให้ฝักถั่วลีบ ขนาดของเมล็ดเล็ก และทำให้ผลผลิตลดลงค่อนข้างมาก ลักษณะอาการ อาการระยะเริ่มแรก ใบจะเป็นจุดสีน้ำตาล มีลักษณะกลม ขอบแผลไม่เรียบ ต่อมาแผลจะเริ่มมีสีน้ำตาลเข้ม และล้อมรอบด้วยวงสีเหลือง ถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสม เช่น ในฤดูฝน แผลขยายใหญ่อย่างรวดเร็ว ทำให้ใบเหลือง แห้ง และร่วงหล่น โรคราแป้ง สาเหตุเกิดจากเชื้อราออยเดียม ความสำคัญและลักษณะอาการ พบเส้นใยสีขาวคล้ายผงแป้งบนใบ หรือส่วนของพืชที่ถูกเชื้อราเข้าทำลาย ต่อมาใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและแห้งตาย ถ้าเชื้อราเข้าทำลายในระยะกล้า อาจทำให้ต้นกล้าตาย ถ้าเชื้อราเข้าทำลายในระยะออกดอก จะทำให้ต้นแคระแกรน ติดฝักน้อย ฝักและเมล็ดมีขนาดเล็กลง ฝักที่มีเชื้อราสีขาวคล้ายผงแป้งขึ้นปกคลุม ฝักจะบิดเบี้ยว แคระแกรน และเมล็ดไม่สมบูรณ์ เชื้อราแพร่ระบาดโดยลม ช่วงเวลาระบาด ระบาดในช่วงอากาศแห้งและเย็น โรครากและโคนเน่า พบตั้งแต่ระยะที่ยังเป็นต้นกล้า ถึงระยะติดฝักอ่อน เกิดจากเชื้อราสโคโรเทียม เส้นใยสีขาว มีลักษณะค่อนข้างหยาบ และเส้นใยนี้รวมกันเป็นกลุ่ม สร้างเม็ดเล็กๆคล้ายเม็ดผักกาด และจะสร้างเป็นจำนวนมาก เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสม ทำให้ต้นถั่วเขียวเหี่ยว และแห้งตาย แนวทางการป้องกันกำจัดโรค ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูก คลุกเมล็ดก่อนปลูกด้วยสารเคมี ถอนต้นที่เป็นโรคเผาทำลายทิ้ง เพื่อลดปริมาณเชื้อสาเหตุ และป้องกันไม่ให้แพร่ระบาดในฤดูปลูกต่อไป การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดโรคถั่วเขียว ราแป้ง เบนโนมิล สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม พ่นเมื่อพบอาการของโรค และพ่นซ้ำอีกทุก สิบ วัน รวม สาม ครั้ง รากเน่าโคนเน่า เมทาแล็กซิล ห้า กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ หนึ่ง กิโลกรัม คลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก ใบจุดสีน้ำตาล เบนโนมิล สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม พ่นเมื่อพบอาการของโรค และพ่นซ้ำอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค ไทโอฟาเนตเมทิล ยี่สิบ กรัม พ่นเมื่อพบอาการของโรค และพ่นซ้ำอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค แมลงศัตรูถั่วเขียวที่สำคัญ หนอนแมลงวันเจาะลำต้นถั่ว ระยะตัวอ่อน เข้าทำลายถั่วเขียวตั้งแต่ระยะต้นอ่อน ถึงระยะเติบโตทางลำต้นและใบ โดยกัดกินเนื้อเยื่อบริเวณโคนต้น ติดกับคอดินจนเน่าเปื่อย หากพืชรอดตายและเจริญเติบโตได้ หนอนแมลงวันอีกชนิดจะเข้าทำลายซ้ำ โดยกัดกินเนื้อเยื่อแกนกลางลำต้น ซึ่งแมลงทั้งสองชนิดทำให้ถั่วเขียวข้อปล้องสั้นและผลผลิตลดลง เพลี้ยอ่อนถั่ว ส่วนท้ายของลำต้นมีท่อเล็กๆ ยื่นออกมาจำนวนสองท่อ เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียที่มีความหวานและเป็นอาหารที่สำคัญของราดำ ผนังลำตัวมีลักษณะอ่อนนุ่ม ส่วนท้องแบนออกและมีขนาดใหญ่ ความสำคัญและการเข้าทำลาย ดูดกินน้ำเลี้ยงตามยอด ใบอ่อน ช่อดอก และฝักอ่อน ทำให้ยอดอ่อนหงิกงอและลำต้นแคระแกรน ทำให้ช่อดอกฝ่อและร่วงก่อนกำหนด ทำให้บิดเบี้ยวและเมล็ดภายในลีบเล็ก น้ำหวานที่เพลี้ยอ่อนถั่วปล่อยออกมาเป็นอาหารของราดำ ทำให้ราดำเจริญคลุมส่วนต่างๆของถั่วเขียว เพลี้ยอ่อนเป็นแมลงพาหะนำโรคไวรัสใบด่างเหลือง เพลี้ยไฟถั่ว ดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอด ใบอ่อน และช่อดอก ทำให้ใบหดแห้งกรอบ ต้นแคระแกน ดอกร่วง ไม่ติดฝัก หรือเมล็ดลีบ หนอนกระทู้ผัก ทำความเสียหายให้แก่ถั่วเขียว โดยการกัดกินใบ ดอก ฝัก และต้นอ่อนจนขาด หนอนกระทู้ผักเข้าทำลายถั่วเขียวสองระยะ คือ หนอนระยะแรก หนอนที่ฟักออกจากไข่ใหม่ๆ รวมอยู่กันเป็นกลุ่ม กัดแทะผิวใบด้านล่าง ทำให้เหลือเฉพาะผิวใบด้านบน ระยะที่หนอนโตแล้ว มีการแยกออกจากกลุ่มเป็นตัวเดี่ยวๆ และเข้ากัดกินส่วนต่างๆของถั่วเขียว การเข้าทำลายใบ ลำต้น และดอก ทำให้ถั่วเขียวมีผลผลิตลดลง เมื่อเข้าทำลายในระยะออกดอกและฝักติดเมล็ด หนอนเจาะฝักมาลูค่า วางไข่เป็นกลุ่ม มีสีขาวอมเหลือง มีระยะไข่ สองถึงสาม วัน เมื่อใกล้ฟัก ไข่มีสีดำ ระยะหนอน มีจุดสีน้ำตาลดำเป็นคู่ บนด้านหลังของลำตัวทุกปล้อง ปล้องละ สี่ จุด ดักแด้มีสีเขียว และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อใกล้ฟัก ผีเสื้อมีสีน้ำตาลอ่อน และมีแถบสีขาวคาดที่ปีกคู่หน้า เข้าทำลายตั้งแต่ระยะดอกจนถึงฝักเริ่มแก่ โดยเจาะฝักอ่อนเล็กๆ ภายในดอก เมื่อเป็นฝักก็จะกินเมล็ดภายใน การใช้สารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูถั่วเขียว หนอนแมลงวันเจาะลำต้น ไตอะโซฟอส ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นหลังจากถั่วเขียวงอกพ้นดิน เจ็ดถึงสิบ วัน และพ่นซ้ำอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ห่างกัน เจ็ด วัน อิมิดาโคลพริด สอง กรัมต่อเมล็ด หนึ่ง กิโลกรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร คลุกเมล็ดก่อนปลูก เพลี้ยไฟ คาร์โบซัลแฟน ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบเพลี้ยไฟทำลายใบและดอก ในระยะที่ถั่วเขียวเจริญเติบโตทางใบและลำต้น จนถึงระยะติดฝักอ่อน ควรพ่น หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ไตรอะโซฟอส สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบเพลี้ยไฟทำลายใบและดอก ในระยะที่ถั่วเขียวเจริญเติบโตทางใบและลำต้น จนระยะติดฝักอ่อน ควรพ่น หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน หนอนกระทู้ผัก ไวรัส เอ็น พี วี สำหรับหนอนกระทู้ผัก ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบใบถูกทำลายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ไตรอะโซพอส สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบใบถูกทำลายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน แลมด้าไซฮาโลทิน สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบใบถูกทำลายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน หนอนเจาะฝักมาลูค่า ไตรอะโซฟอส ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อดอกและฝักถูกทำลาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะถั่วเขียวออกดอกถึงติดฝักอ่อน หรือดอกและฝักถูกทำลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะฝักแรกเต่ง หรือฝักถูกทำลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะฝักสมบูรณ์ ควรพ่น หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน สิบ วัน แลมด้าไซฮาโลทิน ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อดอกและฝักถูกทำลาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะถั่วเขียวออกดอกถึงติดฝักอ่อน หรือดอกและฝักถูกทำลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะฝักแรกเต่ง หรือฝักถูกทำลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะฝักสมบูรณ์ ควรพ่น หนึ่งถึงสอง ครั้งห่างกัน สิบ วัน เพลี้ยอ่อน ไตรอะโซฟอส สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบเพลี้ยอ่อนระบาดมาก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน คาร์โบซัลแฟน ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นเมื่อพบเพลี้ยอ่อนระบาดมาก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน การระบาดของศัตรูถั่วเขียวที่ระยะเจริญเติบโตต่างๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า